สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ Wonder P ก็จะมาสอนวิธีการทำใบไม้ใบหญ้าหรือว่าหญ้าแพรกนะคะ เอาไว้ใช้สำหรับประกอบกรวยไหว้ครูค่ะ โดยในขั้นตอนแรกนะคะ เราจะใช้ลวดกำมะหยี่สีเขียวนะคะนำมารีดให้เรียบแบนเลยนะคะ ถ้าใครไม่มีก็สามารถใช้เตารีดนาบได้นะคะ เมื่อรีดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ลวดในลักษณะเป็นแบนแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะตัดลวดให้มีขนาดความยาวที่ เจ็ดเซนติเมตรนะคะ จากนั้นเราก็จะตัดตรงปลายนะคะ ให้มันเป็นปลายปลายแหลมนะคะ คล้ายๆใบไม้ ในขั้นตอนนี้นะคะ ให้เราหาถุงหรือว่าถาดรองขนลวดกำมะหยี่ไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมันจะฟุ้งกระจายไปทั่วนะคะ เดี๋ยวเก็บกวาดลำบากนะคะ เราจะตัดให้มีปลายแหลมทั้งสองฝั่งเลยนะคะ เพื่อที่อีกด้านหนึ่งเราจะสามารถพันฟลอรัลเทปได้ง่ายนะคะ เสร็จแล้วก็จะได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ เราจะใช้ทั้งหมด เจ็ดใบนะคะ เราจะตัดแบบนี้ทั้งหมดเจ็ดใบ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำลวดมาประกอบขึ้นเป็นก้านใบนะคะ โดยเราจะใช้ลวดนะคะเป็นแกนกลาง แล้วก็จะใช้ฟลอรัลเทปพันนะคะ อันนี้เป็นใบที่หนึ่งนะคะ แล้วก็พันก้านให้แน่นนะคะ แล้วก็จะประกบใบนะคะ สองใบเข้าหากันแบบนี้ โดยจะวางตะแคงนะคะ ตะแคงข้าง ต่อไปชั้นที่สามนะคะ ก็ประกบแบบเดียวกันเลยค่ะ แบบนี้ ตะแคงข้างเข้าแบบนี้ ทั้งสองด้านนะคะ แล้วก็ใช้ฟลอรัลเทปพัน พันให้แน่นเลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นชั้นที่สี่ค่ะ แล้วก็พันก้านลงไปให้สุดเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะทำการดัดใบนะคะ ให้มันแบออกแบบนี้ หันหน้าแบออกนี้ แล้วก็ดัดให้มันโค้งไปด้านหลังนะคะ แบบนี้ ให้ก้านมันโค้ง เสร็จแล้วค่ะ ประกบเข้ากันแบบนี้ ต่อไปเราก็จะทำอีกแบบนึงนะคะ ก็จะใช้ความยาวออกมานิดนึงประมาณแปดเซนนะคะ แล้วก็ตัดเป็นรูปใบไม้เรียวๆเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ปลายจะแหลมกว่าอันเมื่อกี้นะคะ เมื่อกี้จะออกแนวปลายมนนะคะ อันนี้จะเป็นหญ้าปลายแหลมนะคะ ตัดตกแต่งตรงปลายนิดนึงนะคะ จากนั้นแล้วก็จะตัดตรงโคนนะคะ เอาไว้สำหรับพัน พันไอ้ ฟอราเทปนะคะ ตัดแบบนี้นะคะทั้งหมด สามใบ แล้วก็ดัดให้ปลายมันโค้งงอแบบนี้นะคะ แบบนี้ง่ายมากเลยค่ะ เราก็จะ นำลวดนะคะ มาเป็นแกนกลาง ลวดแล้วก็ฟอราเทป ลวดอันนี้นะคะ เราใช้ความยาวประมาณ เจ็ดเซนนะคะ จากนั้นก็ใช้ ใบไม้นะคะ พันเข้ากับฟอราเทปแบบนี้ ใบที่สองก็ประกบเข้าไปเลยค่ะ ใบที่สาม กบยุ่มเข้าหากันแบบนี้เลยค่ะ ง่ายๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับ ใบไม้ใบหญ้าของเรานะคะ หรือว่าหญ้าแพรกนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ